โดดครับ กินโคตร ครึ่งชั่วโมงแรกอะเงียบ ครึ่งชั่วโมงแรกอะเงียบ ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่บอยใหญ่ นี่ไง สวัสดีครับวันนี้เราพามาลุยน้องคิงอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นแมตช์สองร้อยโลนะครับค่าคันห้าร้อยสิบเป็นลูกใหม่นะครับ เป็นลูกใหม่ข้างในครับ
มีปะเนี่ย
เรื่องไงมาเมื่อไหร่น่ะ
เป็นค่าคันห้าร้อยห้าสิบเอ้ค่าคันห้าร้อยห้าสิบครับปลาสองร้อยโลครับ วันนี้เราจะเป็นไงดูครับนี่ครับ
ตะกร้าเลย
ดูครับโปรวันนี้โปรมาอีกแล้วครับ
อะไร
ดีเลยเผื่อได้ใช้ด้วย
เออ
แม่ง
นี่ครับวันนี้เจอ น้อง
สวัสดีครับผม
มาด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผมดีฟิชชิ่งเดี๋ยวไปเจอกัน
ครับผม
ฝากด้วยนะครับก๊อฟ ที เอส อาร์ นะ
ครับผม
ครับผม
กลับก่อนสิบสอง
อันนี้น้ำเมทาฟ้าแวบๆนะครับ ไปเจอครับวันนี้ใครจะโดดน้ำครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยเลยครับวันนี้ ใกล้ได้เวลาแล้วครับคนราวๆประมาณเกือบสามสิบนะครับ เช้าๆครับพยางกัดยับครับสามนิ้วครับ หัวจิกสิบกรัม มาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่า โอ้ยกินทั้งหน้าเว้ย อุ้ยอาม นี่ครับ กินใกล้ๆครับ อุ้ย เฮ้ยอามโหเอาอีกแล้ว งัดดิ กินใกล้ๆครับ จิ้มจุ่มครับ อุ้ย จิ้มจุ่มครับแต่ไม่กินครับ มันกัดไม่โดนอ่ะ มันกัดไม่โดนอ่ะ เนี่ยมันกัดไม่โดนอ่ะ <laughs> ตัวมันเล็กอ่ะ ตัวมันเล็กอะครับ จิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่มแต่ตัวมันเล็ก ต้องให้มันกินก่อนอะค่อยวัด ต้องส่งหน่อย ต้องส่งหน่อยครับ จิ้มจุ่ม <laughs> จิ้มจุ่มครับ <coughs> จิ้มจุ่มนะครับ แต่ตัวเล็กครับปลาไซส์หกเจ็ดขีดครับ
ก๊อปหลังนะหลังหลังหลัง
ฟิล์มให้มันกลืนก่อนไม่ต้องวัด แล้วค่อยดึงตึงเอา เพราะตัวมันเล็กไง ไม่ต้องโยนไกลอาม
อืมไอ้เหี้ยมันจับไม่โดนอุ้ยอยู่นี่หว่า
ปลาสองร้อยโลนะครับนี่ <laughs> สองร้อยโลครับ สองร้อยโลนะครับ โป โปเบามือหน่อยนะโปอ่ะ อุ้ยหลุด หูยยับเลย ยับเลย อามตั้งคันตรงๆตั้งคันตรงๆ ตกปลาตั้งคันตรงๆอย่าเอียงเข้าหาคนอื่นตอนเช้าอ่ะ
สี่นะสี่นะนับแต้มไว้ก่อนนะพี่ก๊อฟนับไว้ด้วยนะ
กี่แต้ม
สี่ ไม่ดู เกี่ยวแค่นั้นก็ได้ เกี่ยวข้างๆนะ
ยาวๆเลยนะครับ ดูกันยาวๆเลย
ยังเท่าไหร่นะ
เฮ้ยหมดแล้ว
ป๊อปเตะปามาฝั่งนี้ เจ็บตัวแล้ว ไม่เอาใส่หลัวโยนใส่หลัวไว้ดิ
โอ้ อุ้ยหลุดพอดี <laughs> หลุดพอดี อืม อืม สองตัวแล้ว โอ้ยเหี้ยหลุด <laughs> อะไรอะตกปลาอะไรกัน
เดี๋ยวว่ะ
ใส่จะหมดแล้ว
แต้ม เท่าไหร่
อ้าวหาย
หมดแล้วไง อืม
หึ ที่อะไรวะ แล้วไม่อยู่วะ
มาตรงนู้นไม่มีปลาเลย
แล้วมาเบียด เฮ้ย
ไม่ปลาบิน
เฮ้ยคันคัน
อืมไอ้ที่อ่ะ กัดไงของมันวะ
น้ำเช้าเก้าตัวนะครับแต่ปลาเล็กครับหกเจ็ดขีด นี่ครับไซส์เนี้ย ไปครับจะเก็บปลาแป๊บ นายยังกินอยู่ครับ เก็บตัวเล็กครับยางกระจับ เฮ้ยบังมันไม่ใช่นะแบบเนี้ย มันไม่ใช่นะบัง ทำไมบังได้เยอะเนี่ย
ก็ตั้งใจไงวันนี้
ตั้งใจเหรอ
เจอน้าเปาไง
โอ้โห
น้าเปาแบบตอนเมื่อคืนเขาเขาข่มผมมาเยอะไง้
โอ
ก็เลยมาโชว์กอปลายางให้ดูมันเป็นไง
โอ้โห ตังไม่ยกก็ดีเลยอะ
ยังยังเดี๋ยวจะยกไปเนี่ย
<laughs>
ตรงนู้นกัดดิน
จิ้มจุ่ม
โอ้โหจิ้มอยู่แม่งทุกไม้เลย
ตอนเช้าต้องเหยื่อเล็กเลยอ่ะเหยื่อใหญ่แม่งโดนแต่สามทาง
แม่งกัดไม่ติดหลายดอกบึ้ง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 หลุดบึ้งหลุด
ใช่ เอาขอโทษครับ
แต่กัดทุกดอกเลย
ขอโทษครับ
นี่เหลือได้กัด
<laughs>
นี่แล้วก็ ยังเอาอยู่
บอยทำอะไรอ่ะ
ขอโทษครับ
น้าบอยมาทำอะไรเนี่ย
เอาสักตัวหนึ่งนะสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะ เก็บปลาดีกว่า
สปานไซส์เล็กนะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเก็บจับให้ดูครับยามเช้า ดูตัวปลาไซส์โลโลโลเฉยไป เฮ้ยหนุ่มมาว่าหนุ่มมาช้าเดี๋ยวมานะ อยู่อยู่อยู่นี้ อยู่นี้
ปลาไซส์ใหญ่กว่าที่ที่แล้ว
เหลือเหลือเหลือ
เหลืออยู่
มีปลาจรอยู่กลางบ่อเยอะ
เล็ก
เหลือสักตัวหนึ่งพอแล้ว
สั้นๆกลมๆเลย
สักสิบไม้นะนับเลยนะ เพราะว่าทะลุเป้าแล้วนะ คืออย่าไปโชว์เยอะเดี๋ยวไม่มีใครคุยด้วย
อือหื
เวลาได้เยอะก็ไม่มีใครคุยด้วยนะเข้าใจผมปะ
อ นั่นไง เข้าใจครับเข้าใจครับบังยกก็ดีเลยนะ
เวลาเออเวลาได้น้อยนี่คนคุยเพียบ
<laughs>
เดี๋ยวก็ดีละเดี๋ยวเปลี่ยนได้ดีเลยนะ น้ำเช้าพอแล้วนะ คือแค่โชว์ให้ดูเฉยๆว่าน้ำเช้าตกยังไงเฉย
อ๋อน้ำชาก็ตกเป็นใช่ไหม
นะพอเข้าใจยัง น้ำเช้าก็น้าผิดนะว่าผมเท่าไหร่อ่ะ
วันสิบห้าเลยเหรอ
เต็มกระชังอ่ะ แล้วหลุดบานเลยนะกัดไม่ติดตึ๊กตึ๊กไม่ติด
เหรอ
วัดแล้วหลุดยกหลุดยกหลุดบานเลย
ต้องเหยื่อเล็กอ่ะมันใหญ่ไง
อันนี้เยอะใหญ่นี่แหละ
เหรอ
อ่านะสิบไม้นะเหลืออีกห้าไม้ ได้ได้เดี๋ยวเก็บให้หนุ่มทำหนุ่มอยู่เฉยเลยวันนี้ เดี๋ยวบังทำให้หมดแหละ หนุ่มขับรถบังก็พอแล้ว
แต่ชวนมารีบมาเลยนะบอสแต่รีบมาเลยนะ
ไปหลงอยู่ไหนมาบอกแล้วให้มานี่ให้มานี่
อยากตึงต้องน้องคิง
มันไม่กัดอ่ะถามนะบอยเดี๋ยวติดก่อนที่ผมมาเป็นไงปลาไม่กัด น้ำเช้า
บังมาถูกจังหวะด้วย
เออน้ำเช้าเงียบกิ๊บเหมือนที่ดู เงียบกิ๊บทั้งบ่อเลยนะเออ
จังหวะปลาป่วยพอดีวันนั้นอ่ะ
อุ้ยใครอย่างนี้
กินไกลเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยนั่น
ไก่ที่ไหน
<laughs> ยังกินอยู่นะ
กินอยู่
ใกล้ๆอ่ะ
กี่ตัววะเนี่ย
สิบกว่า โอ้โหกันยังไงเลย
เดี๋ยวต้องนับกันนะที่แรกก็ว่า ตัวเดียวพอนะเดี๋ยวพอบอยก็กลับมา
รับกระชังอยู่นู่น
เข้าขวาทีนะ
ปลารวมหมดเลยใช่ปะ
ไหน
อ่า
หลุดรับจบหมดแล้ว
จุด
ของใครวันที่ไถอ่ะ ชุดโคตรอาภัพเลย แล้วตัวไซส์แม่งแดกกูแต่ละตัวได้แต่ปิ้วปิ้ว
โอ้หนุ่ม
อ่ะอันออนตกพรุ่งนี้ก็ได้กระพงอ่ะ
โอ้
ไม่ต้องรีบ
นะอีกสักห้าไม้นะที่ยังยังไม่ครบสิบเนี่ยกัดก่อน ผมขาวนะ อีกสัก สี่ไม้นะมีไม้ดีสักเจ็ดแล้ว เนี่ยพอแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวนับปลาลงกระชัง แหมเห็นเละที่ว่าจะเละนะที่ไหนได้ กัดเละ
เอากันเลยเอากันเลย
นะเดี๋ยวอีกสองไม้เนี่ยเปลี่ยนเป็นกระดีเลย เอาตอนที่ปลามันกำลังดูนี่แหละ
ได้ผลงานหน่อย
เออ ก็เก็บกระดีนี่ผมว่าได้อีกเจ็ดแปดตัวนะบอกให้นะเปล่าถ้ากัดอย่างเงี้ยถ้าปลากัดเนี่ย
นี่คอแห้งยังเนี่ยน้ำลายออก
เอ้ยไม่บอกให้พูดอะไรเลยอ่ะ
คนละสิบตัวยี่สิบโหคนละสิบตัวสิบตัว
หมดแล้วป่า
ยี่สิบคนก็สองร้อยแล้วพี่
ก็ตีไปตีโหนทำไมอ่ะ บอกอย่าตีโหนเหยื่อเบาอ่ะ เอ้ากินเลย <laughs> ไปอย่าง บอกอย่าตีโหนเหยื่อเล็กอ่ะ ยังตัวเองยังไล่น้ำหนักไม่ได้เลย
จับเนี่ยจริงปะล่ะ
อะไร
ปลาหล่นอยู่เนี่ย
อ้าว เฮ้ย กระดี่เหรอ เฮ้ยกระดี่เหรอ
เดี๋ยวไล่ เดี๋ยวจะเดินนะเดินเลาะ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 ไล่ๆเลยนะ ตอนนี้ก็ปลากอนี้ก็ถ้าเอาก็คงจะไม่ได้ดูเหยื่อนะ กี่ตัวเช้า
เก้าหรือสิบเลยบัง มันแนบอ่ะ ผมโดนแต่ถามทางงั้นเลย
ปลามันไม่ใหญ่ปลาปากไม่เยอะ
หลังตีเบ็ดนะ
โอ้โหเอาว่ะ พี่เหรอ
พยาง <laughs> สายตัวนะ
เราดีจะดีจ้า
สายนะสายนะสายกลางบ่อนะ โอเคครับนะโทษทีครับ
ครับ ขโมยปลาเขาหน้าบ้านอีก บอยนี่แน่นอน เราขยับไปนู้นตรงนี้ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่ตรงไหนปลากินนี่ต้อง
เสร็จนะ ก็น่าจะไปเรื่อยๆ ดูแล้ว
กัดยานะครับนี่กัดยา
ที่ไหนบางฉลง จ้างดิจ้างดิว่า
ตึกไหน เก้าสิบเอ็ด
ตึกตึกเก้าสิบเอ็ดเหรอ
เก้าสิบเอ็ด ตึกเพื่อนใช่ไหม
เด็กมัน นะนะเด็กมันข้าวนะไม่มีรถเร็วๆนะให้มัน
ช้างนะช้างแฝดแฝดรหัสไว้ทำไม
ไอไอถุงไอ้ด่างทับทิมไง เวลาผมลงปลาผมจะเอาด่างทับทิมไปแขวนไว้อะให้รหัสมันตีน้ำออกไปไง
อ๋อผมนึกว่าตักเหยื่อ
ไม่ใช่ เอายายจุกไปไหนเนี่ย ไปกระต๊อบนู่นแล้ว เด็กยังไม่เอาเบียร์มาให้เลย
ผมบอก
นี่ต้องยี่สิบแล้วยี่สิบไม่เต็ม
ของ ยี่สิบกว่าโล
ขนาดนั้น
ผมจำไม่ได้เอาจริงพี่
แค่
มาบอกนี่ถ้าไม่ทักผมก่อนนี่เรียบร้อยเลย
ไม่ได้ใช้งาน หลายปีปีสองปี ปกติทีมันเย็นอยู่แต่มันเย็นไม่แข็ง
น้ำยา
พวกพวกจับไม่ได้กว่ากันเยอะพวกตัวหุ่นตัว เบลอเทอร์ยิงหายไปไหน
ต้องเช็คน้ำยาแล้วก็ซ่อมดูรั่ว
คือปกติอ่ะคือ ทิ้งไว้สิบปีก็เป็นไม่เป็นไรใช่ไหมถ้ามันไม่รั่ว
เออ
ขอน้ำยามันกัด ไม่ต้องไปทำอะไรแค่มัน มันเป็นตู้แช่แข็งแค่นั้นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วใช้ไปแค่สองเดือนแล้วก็ถอดทิ้งไว้
เลยเปล่า
เมทาฟ้าแวบๆขวานะขวา ขวาขวานะนะเปา
เมทาฟ้าแป๊บๆ โดนอีกแล้ว
นี่เรามีหน้าที่ช้อนปลา
ได้โดดน้ำแน่แน่
ช้อนปลาให้ บ้า
<laughs>
ตัวนี้น่าจะมีสี่โลกว่า
เลี้ยงก่อนใช่ไหม
อ่าต้องเลี้ยงไว้นะ
เอาเดี๋ยวอีกสักพักก่อน
สี่โลกว่านะตัวนี้
อือหือ อือหือดูนะครับดูดูดูมันดูมัน ดูมันเอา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 
เฮ้ยมันมันเล็กไปกระกระทุ้งให้มันขาดไปเลย
เฮีย
ถ้าเอาไปช้อนอีกทีสายหน้าน่าจะขาดเพื่อน
ขอเก็บเลยนะเปล่า
เร็วจริงๆ
ไม่ ผมผมว่าจะหางบประมาณมันเอาลงดินเนี่ย แต่มากันมันที่ยี่สิบคนอย่างนี้มันจะมีงบที่ไหนเล่า
นี่ครับ วี เอ็น บีครับสีเขียว
ไม่มันเดินมันเดินไปนู่น
ไปไทเกอร์
ตอนแรกมันก็นั่นแหละ ไม่กินไง
ต้องบอกบังหนีแล้วไง
เนี่ยต้องให้บังหนีแล้วป้าถือ
โอ้ก็ดีบางใส่หมวใส่ผู้อ่ะ
อืมไม่ตุกติกนี่
ก็เนี่ยก็ของเขาปะเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย
อืมเดี๋ยวจะไม่มี
เคาะเคาะอยู่ที่ทรงเคาะอย่างเดียว
ก็ดีสปายนะครับสปายตอนนี้ปลากัดดีตัวสองร้อยครับ
เมาเมาหมดแล้วตอนเนี้ย เมาแล้ว
จริงเนี่ยกัดจริงจัง
ดีนะเมื่อเช้าซื้อมาร้อยยี่สิบบาทอะตอนนี้ขึ้นแล้วอะสองร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่ปลาพวงเลยเหรอ กี่แต้มครับ
ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับบ่ายสาม ปลาผมได้สิบสามแต้มนะครับวันนี้ บ่อน้องคิงครับ น้องอามได้เก้าตัวนะครับสองคนวันนี้ได้ยี่สิบสองตัวนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูปลากัน สองคนนะวันนี้ยี่สิบสองตัว น้องอามเก้าตัวผมสิบสามตัวนะ นี่ครับปลาวันนี้ครับ คนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานทีมงานมือนิ่มนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยครับ